ครับพี่น้องครับ มานำหาควายกันครับ ควายเสียสั่น แม่ <laughs> โอ้ย ล่ม มาพี่ แม่โฟม ควายเสียพี่น้องควายหลุด <laughs> โอ้ยอย่ามาลักเล่นน้ำนะพี่ นำหาควายกันครับเมื่อกี้ แม่เพิ่นล่ามควายไว้นะครับ ควายหลุดครับพี่น้อง <laughs> มาทางพี่ แม่โฟม พี่ควายเจ้าพี่ <laughs> โอ้ย ควายหลุดครับพี่น้อง ตาย <laughs> เดี๋ยวนำหาควายไปใส่ละแม่เพิ่นน่ะ โอ้ย เพิ่นได้ควายงามมากนะครับควายหลุดนะครับนี่ เพิ่นตอกลักไว้นะครับ แต่ว่าพี่โอ้ยแลนำหากันมาดูนะครับพี่มาลีเล่นน้ำพี่พูดเห็นไหมครับพี่น้อง <laughs> โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยตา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 ยผมมีคางหวยไหนนี่ พอดีว่าจะมาเบิ้งควายแม่เพิ่นนะครับนี่ครับสองตัวนะครับควายแม่ลูกนะครับเพิ่น ล่ามเสือกไว้นะครับแต่ว่า <laughs> หลักมันหลุดครับพี่น้องพูดอ่ะโอ้ยควายหลักลงมาเลยน้ำเพียแม่ เพียเพียเพีย แม่ วู้ แม่โฟมเพียเพียเพีย <laughs> โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับ แต่เล่นตนแม่เล่าเลยครับมันเล่นน้ำหาควายพุ่นนะ <laughs> ควายรักมาเล่นน้ำอยู่หนองครับพี่น้องโอ้ย <laughs> อันนี้คือบ่ได้เตรียมกันเด้อครับนี่พอดีมา <laughs> ว่าสิพาพี่น้องเบิ่งควายงามของแม่โฟมกันนะครับ ก็เลยเสียกเพิ่นหลุดนะครับนี่มันนำหาควายอยู่ไปพูนมาไกลพุ่นควายแม่ แม่นี่บ่ นี่แม่ เพี่มาเล่นน้ำอยู่คลองเพี่ <laughs> โอ้ <laughs> หลักหลุดครับผู้น้องคุณนะเพิ่นมัดใส่หญ้าซื้อครับบ่ได้มัดใส่หลักเพิ่งหลักหลุด <laughs> พาลูกมาเล่นน้ำเซ้ยนะครับสำหรับแม่นี่โอ้มื้อนี้ก็ได้ มาหาพาพี่น้องเบิ่งกันสดๆนะครับนี่ควายไอ้หลุดนะเพิ่นมัดใส่กอหญ้านะครับนี่เบิ่งกอหญ้าย่างไปแล้ว <laughs> โอ้ยนำหากันบักโดดครับเมื่อกี้ ควายรักมาอาบน้ำ เอาเดี๋ยวเนี่ยเขาจะไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเพิ่นมัดใส่ต่อเฟืองแบบนี้ครับโอ้ยเป็นไงแม่โอ้ยขวัญเสียเลยบ่แม่โอ้นี่นะพี่น้องครับ เพิ่นบ่ได้ปักหลักนะครับนี่ยาเผลอนะครับนี่มัดใส่ต่อเฟืองนะครับ เกือบแล้วนะครับเกือบแล้วนะครับ ควายแม่ลูกโคมนี่นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับเกือบกันบ่ได้เห็นควายงามกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาตอนนี้แม่โฟมเพิ่นได้ขึ้นมาแล้วนะครับก็เปิดคลิปกันกสิเปิดคลิปกันแบบนี้เลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยผมก็นำหาซอยเพิ่นนะครับ เนี่ยมันมาลอยเล่นน้ำอยู่คลองนี่ก็พาลูกมาเล่นน้ำ แต่ก็ดีครับลูกนี่ย่างตามแม่ต้อยครับนี่สำหรับคนแม่นี่ อุ้ยก็จะได้เปิดคลิปกันแบบสดๆกันเลยนะครับนี่ ไม่ต้องเอียงมากมายนะครับ <laughs> คาตื่นเต้นกันอยู่นะครับ โอ้ <laughs> เอาได้ครับแม่ได้เปิดให้พี่น้องกันเบิ้งตรงนี้แล้วรถนะโอ้เมื่อยครับนำหา กันเก็บพ่อนะครับ <coughs> โอ้ยอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ้งกันเลยนะครับสำหรับโคมแม่นี่นะครับ ได้มาตั้งแต่ในแม่เป็นโคมทอง ลูกถูลูกแม่นะครับ
ที่สองลูกที่สองหาค่าท้องหั่นนะแต่ว่าบ่ทันได้ทับเท่าดอกผู้เฒ่าเลี้ยงกล้วยบ่รู้จักกล้วยมีลูกบ่มีลูก
อ๋อคือท้องสองบางอยู่นี่อันนี้ลูกแรกป่ะเนี่ย
ตาลานะบ้านว่าลูกแม่ลูกผู้
ลูกผูลูกแรกนะครับแม่เนาะ
จ้าลูกแรก
ลูกแรกนะครับเป็นเชื้อสายบ้านๆเฮาเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เจ้าสายบ้าน
เอาเดี๋ยวชี วัดให้พี่น้องเบิ่งกันเลยนะครับว่าแม่นี่สูงเท่าใด
วัดได้บ่ล่ะ
ชีวัดได้บ่เหรอฮะ
139ว่าลดไปว่า140หันเขาเจ้าของเพิ่นว่า140
เจ้าของเก่าเพิ่นว่า140มาเดี๋ยวผมสิเอา 140
นี่แล้วมันวัดบ่ได้ดอกลาเบิ่งลักษณะแล้ว เพิ่นว่า140เฮาเสีย139ไว้โลด
โอ้ได้แม่ได้อยู่140ได้อยู่ครับ
บ่ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ได้
เอา139ก็ได้พี่น้องครับเพราะว่ามัน นี่ครับผมเพิ่นมุ้ยคนวัดให้นะครับแต่ว่า แม่นี่นะครับนี่ให้พี่น้องเบิ่งกันก่อนนะครับนี่139บวกครับพี่น้องครับ139บวก อาจจะถึง140หมดแล้วแต่ว่าแม่นี่ยังวัดบ่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นเนี่ยหัวตะละเม็ดไม่อยู่ครับพี่น้อง
ก็เอามา
เพิ่นหักเอามานะครับเอามานะกันนี่ครับตามที่เห็นแล้วครับ มัดใส่หญ้าไป
กล้วยลัด
โอ้ยขวัญเสียเลยแม่เพิ่นโอ้ยนี่ครับเกือบบ่ได้ควายบ่ได้มาพี่น้องเบิ่งควายงามนะครับ
ไม่บาดเราขึ้นเดี๋ยวเราเห็น
กลับคืนมาแล้ว
เที่ยวงานเราเห็นกล้วยแล้ว
อ๋อโอ้ยพ่อเพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้านะครับนี่พอดีว่าควายบ่เห็นนะครับก็เลยเฝ้ากลับมาคืนมาแต่ว่าก็เห็นแล้วเพิ่นมัดใส่ก่อหญ้าเนาะโคแม่ลูกก็พาลูกไปเล่นน้ำนะครับมันฮ้อนธรรมดาน่ะ การนี้แหละครับก็ได้พามาเห็นนะครับโคแม่ลูกนะครับเป็นลูกผูนะครับอายุประมาณเท่าไหร่ลูกมันเนี่ยแม่
ประมาณ6-7 เดือนนี่ละ
6-7 เดือนโอ้คือสูงใหญ่ดีครับนี่
กล้วยมันบ่ได้ทับเด้
อู้แม่นี่นะครับสูง139บวกครับพี่น้องครับแม่นี่สูง139บวกโคมแม่ลูกลูกท้องแรกนะครับนี่ ท้องแรกลูกแรกนะครับนะ ท้องสองนี่ยังว่างอยู่ครับแม่เนาะ
ว่าง
ท้องว่างอยู่ขึ้นไหมครับนี่
เพิ่นว่าขึ้นเที่ยนึงเราเพิ่นบ่ทันได้ทับเที่ยนึงสองเที่ยผู้เฒ่าเลี้ยงกล้วยบ่ฮู้จักว่ากล้วยขึ้นบ่ขึ้น
ครับครับครับ
แต่บ่มีกล้วยเซิง
ครับเอา คันผู้ใดได้ไปก็โอ้ได้ไปต่อยอดได้ครับพี่น้องครับสำหรับแม่นี่นะครับ สวยงามเลยครับในรูปร่างลักษณะท่าทางสวยงามอ่ะเดี๋ยวผมสีให้ พี่น้องเบิ้งลักษณะท่าทางกันก้อนนะครับนี่แม่นี่นะครับสูง139บวกนะครับ อาจจะถึง140นะครับพี่น้องครับเพราะว่า เบิ้งจากตลับเมตรเมื่อกี้นะครับ139บวกแน่นอนนะครับ สำหรับแม่นี่นะครับ คือนี่ครับ ลูกนี่ก็สูงครับนี่ให้พี่น้องเบิ้งลูกไส้กันก้อนนะครับนี่อายุประมาณ8-9 เดือนนะแม่เนาะ โอ้หน้าตาสวยงามครับลูกแม่นี่นะครับหน้าตาสวยงามเลยนะครับสำหรับ ลูกผูตัวนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับลูก สูงเหมือนกันครับลูกก็สูงเหมือนกันได้ครับแม่นี่ โอ้ให้พี่น้องเบิ้งกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับ โคมแม่ลูกนะครับแม่นี่นะครับ ทองลูกแรกนะครับนี่ทองสองยังว่างอยู่นะครับเพิ่นว่าขึ้นรอบนึงแล้วยังบ่ได้ไปทับนะครับ กาผู้ใดได้ไปก็คือเอาไปต่อยอดได้ครับสำหรับแม่นี่สูง139บวกนะครับนี่ โอ้ให้พี่น้องเบิ่งกันอีกรอบนึงก่อนครับเบิ่งหน้าตากันก่อนนะครับ ผมก็ เหงื่อแตกเลยครับมื้อนี้แล่นน้ำควาย <laughs> มื้อนี้ก็เอาแบบนี้เลยครับพี่น้องก็สิได้พาพี่น้องเบิ่งแบบนี้แหละครับเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดไอ้เสือกมันหลุดนะครับหลักมันหลุดนะครับให้พี่น้องเบิ่งกันก่อนนะครับนี่หน้าตาของแม่นี่นะครับสูง139บวกครับพี่น้องครับให้เบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำนะครับให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงกันก่อนแต่ว่าเมื่อกี้ จากระดับที่ผมวัดนะครับวัดไกลอยู่ไกลก็อยู่ประมาณนี้นะครับ139 140นี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับแม่นี่เบิ่งหน้าตากันก่อนนะครับโอ้เบิ่งใบหูเบิ่งตานะครับเบิ่งแก้มเบิ่งคอนะครับเบิ่งอกบักพร้าวโอ้แข้งขาใหญ่ครับเล็บสวยครับเล็บม้วนสวยงามครับพี่น้อง เล็บม้วนสวยงามสำหรับแม่นี่นะครับ ลูกแรกนะครับท้องสองยังว่างอยู่นะครับผู้ใดเอาไปก็ไปทับต่อยอดได้อีกครับเนี่ยไปพัฒนาได้อีกครับสำหรับแม่นี่ อุ้ยสวยงามสวยงามครับได้ควายงามนะครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับแม่ฟมพ่อสวัสดนะครับคอกควายงามบ้านโนนชาตินะครับ ให้พี่น้องเบิ้งบั้นท้ายกันโอ้บั้นท้ายสวยงามครับพี่น้อง เบิ้ง <laughs> ตื่นกล้องตื่นกล้องตื่นกล้องอยู่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับค่อยๆเบิ้งกันไปนะครับ ก็ให้พี่น้องก็ค่อยเบิ้งตามกันไปนี่ละ อ้าวเดี๋ยวเราสิมาฟังราคากันนะครับสำหรับโคมแม่ลูกนี่แม่สิเปิดเวลาเป็นไง
เปิดไป95
95ต่อรองราคากันได้นะครับราคานี่
ต่อได้เบิดมือ
ต่อได้เบิดมือคือเก่านะครับสำหรับคอกควายของแม่โฟมพ่อสวัสดนะครับโคมแม่ลูกนะครับแม่สูง139นะครับ ลูกชายนะครับเป็นอายุประมาณ8-9 เดือนนะครับลูกชาย เปิดไว้95ครับพี่น้องครับ เปิดไว้95ต่อรองราคากันได้นะครับเนาะสำหรับโคมแม่นี่นะครับเอาคันผู้ใดสนใจก็โทรมาหาแม่โฟมได้ครับบอกเบอร์พี่น้องไว้ได้แม่
064
064
682
682
2022
2022นะครับแม่โฟม คอกควายพ่อสวัสดควายงามบ้านนชาตินะครับเปิดโคมแม่ลูกนะครับ95ต่อรองราคากันได้ครับโอ้สวยงามครับพี่น้อง แม่นี่สูงใหญ่นะครับนี่สูงใหญ่ น่าจะ140บวกคุณแล้วครับนี่139นะครับแต่ว่าแม่เพิ่นบอกว่าเอา139 139นะครับเพราะว่าขันว่าไปกับชีว่าเขาเว่าเกินอีกนะครับ ขอตามลงมา139บวกนะครับนี่สำหรับโคมแม่นี่ <laughs> เพิ่นตื่นกล้องเพิ่นตื่นกล้อง <laughs> มาไหมนะครับนี่ โอ้ยครับเกือบนะครับเมื่อกี้ก็ได้เห็นกันสดๆแล้วนะครับเป็นการเปิดคลิปที่แบบว่าบ่ต้องอย่างมากมายครับพี่น้องคือเห็นควายได้ขึ้นมากควายขึ้นมากดีใจแล้วนะ <laughs> <laughs> โอ้ย ผมไงแท็กซี่ว่าในแล่นอ้อมกันเมื่อกี้ครับเพิ่นล่ามมานี่เพิ่นล่ามไปคันไถนานี่ แต่ว่าเพิ่นล่ามใส่ฟางซื่อเนาะใส่หญ้าซื่อนะครับ บัดนี้หญ้ามันหลุดครับเมื่อกี้ครับ ก็นำหากันครับ แม่ก็พาลูกไปเล่นน้ำอยู่พู้นอยู่คลอง ผมไปเห็น โอ้ย นี่ครับ ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามอีกแล้วนะครับ สำหรับโคมแม่ลูกแม่นี่นะครับ ของแม่โฟมนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมานะครับ โทรมาต่อรองราคากันได้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ขอเปิดคลิปแบบบ้านๆเลยนะครับ เพราะว่า โอ้ แบบจังใดนะครับ มาฮอดก็คือบ่เห็นควายนะครับพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นก็ตกใจนะครับ เพิ่นเอาล่ามไว้หญ้านะครับ ควายก็เลยมันหลุด หญ้ามันหลุดนะครับ มันก็เลยไอ้แม่เพิ่น แม่ควายนะครับ ก็เลยพาลูกนะครับ ไปเล่นน้ำอยู่คลอง ผมก็นำหาตัวนี้ครับ เบิ่งเหงื่อผมเลยครับพี่น้อง นำหากันคนละสนคนละทางกันนะครับ โอ้ เป็นประสบการณ์ครับพี่น้องครับ ประสบการณ์ <laughs> ควายหายนะครับ นี่ก็ระมัดระวังนะครับ อย่าไว้ใจนะครับ อย่าล่ามไว้ใส่หญ้านะครับพี่น้องครับ ก็ปักหลักปักหยังก็ดีครับพี่น้อง เพื่อจังใดนะครับ มันบ่แม่นเงินน้อยๆนะครับ ที่คันหายไป เฮาก็สิ โอ้ย นอนบ่หลับหลายคืนอยู่นะครับ คันควายหาย <laughs> เอานะครับ คันผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับ ชอบใจนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับ คันมีควายงามๆราคาดีนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องไปเปิดราคาไปเบิ่งราคากันนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมมาอยู่คอกควายของแม่โฟมนะครับ พ่อสวาทนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งควายไอ้แม่ลูกกันนะครับ เพิ่นเปิดไว้ที่ 95 นะครับ ต่อรองราคากันได้เบิดมื้อครับพี่น้องครับ เอา มาต่อ อย่าต่อเพิ่นหลายนะครับ มาต่อรถ โอ้ย เพิ่นเห็นควายเพิ่นก็ดีใจแล้วครับเมื่อกี้ อุ้ย เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ <laughs>